บักอื้อจ้ะพี่น้องบักอื้ออีกแล้ว เพี้ยพี่น้องผ้าออกแล้ว เหลืองนวลมันดีขนาด เพี้ยในมันบ่บ่บ่แมนบ่แมนในมันในบักอื้อพี่น้องในบักอื้อนี่แหละนี่แหละที่เก็บไปปลูก ขยายพันธุ์อยู่บ้านเฮาเบิ่งหาจะเป็นหน่วยแบบนี้ อันนี้ไข่กับกะทิจ้ะพี่น้องใส่กันเรียบร้อยแล้ว อันนี้เกลือเนาะ ใส่เกลือนิดนึง ก็เฮ็ดเป็นสุคนล่ะแห่งอยากเฮ็ดบ่มีคลิปลงพี่น้อง <laughs> นี่บักอื้อจ้ะก็สิเฮ็ดให้เบิ่งคือว่าบักอื้อมันบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องสิเฮ็ดอันสองเปียงสิข่อยว่ามันบักฮุ่งเนาะถ้าจังซี่คือบักฮุ่งเด้อพี่น้อง เด้อใส่น้ำตาลมาเนี่ย ใส่น้ำตาลได้บัดนี้ หู้หน่อยคือใส่น้ำตาลก็ได้โอ้ยเนาะ ไม่พร้อมที่จะทำคลิปเลยนะ โอ้พอแล้วเบาหวานสิขึ้น แล้วแล้วก็คนเล่คนเล่คนเล่แล้วก็เทเทใส่หน่วยแล้วก็น้ำไปหนึ่งแล้วก็สุกพร้อมรับประทานจ้ะพี่น้องป้องไป นี่เจ้าบักอื้อของเฮาบ่แม่นบักฮุ้งเด้อพี่น้องบักอื้อเจ้าบักอื้อ นี่เฮาก็ใส่สังขยาลงไปเลยจ้ะผสมเรียบร้อย เออแบ่งซะก่อนมันสิบ่พอ บ่เต็มก็สร้างมัน โอ้สุกแล้วคือบ่เป็นตาแซ่บหายแต่พี่น้องหนึ่งโดนคักโพดเบิ่งแน่ โอ้แตกมาหญ้าอยู่ เบิ่งแน่ แตกมาหญ้าอยู่ แซ่บคือเก่าฝีมือเจ้าของ ฝีมือตัวเอง ปื๊ดหอนๆนี่พี่น้อง เอ้ยไผว่าก็เฮ็ดบ่เป็นห้ามก็ดอเนียนก็ดอบ้างแน่ อืม ตะบือก็หวานแล้ว เฮาใส่มันคือเข้ม อืม เข้มเข้มมันมันกะทิ เข้ากัน อืม